ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่กำลังมีอาชีพในการเลี้ยงหมูอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายย่อยรายเล็กนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันต่อ ในประเด็น การมาวิเคราะห์เกี่ยวกับอาหารลดต้นทุนนะครับตามสภาวะ ในช่วงนี้ก็คงจะ ต้องการลดต้นทุนกันนะครับสำหรับคนเลี้ยงหมู แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอ ออกตัวก่อนนะครับว่า มันเป็นการวิเคราะห์ในเชิงปฏิบัติ ส่วนตัวนะครับเพราะว่าผมก็ใช้อยู่ เป็นการวิเคราะห์ ตามความคิดเห็นส่วนตัวไม่เกี่ยวกับท่านอื่นท่านใดนะครับ แต่ถ้า มีการไปขัดกันกับท่านอื่นก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับอาหารลดต้นทุนที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ก็เป็นอาหารประเภทมันหมักยีสต์นะครับซึ่งเราก็ได้ใช้มา ในการผสม เป็นส่วนผสมของอาหารลดต้นทุน นะครับสำหรับผมก็ใช้อยู่ในอัตราส่วนที่ไม่ตรงตามทฤษฎีเท่าไหร่นักนะครับ เป็นการใช้แบบ ผสม มัน หมักยีสต์เนี่ยในอัตราส่วนที่สูงนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการลด ค่าใช้จ่ายนั่นแหละครับเพราะว่ามันหมักยีสต์ก็จะตกอยู่ถุงละ ไม่เกิน100นะครับก็ประมาณ 70-80 บาทก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ค่าขนส่งนะครับแล้วแต่จะซื้อหากันได้ ส่วน การใช้มันหมักยีสต์นั้นถ้าจะถามผมว่าทำให้หมูโตไหม ผมก็ขอตอบว่าโตนะครับแต่ก่อนที่เราจะใช้มันหมักยีสต์นะ เราจะต้องขุนหมูเราก่อนนะครับอย่างน้อยๆก็2 เดือนนะฮะให้มันกินอาหารที่ บริโภคอาหารที่มีคุณค่าคุณประโยชน์หรือว่าได้มาตรฐานก็คือใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปนี่แหละครับ โดยเฉพาะโปรตีน 20% เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องให้ตกตัวละกระสอบนะครับ เฉลี่ยนะครับ แล้วก็มาใช้เบอร์ 2หรือโปรตีนสัก 18% นี่สักตัวละกระสอบ นะครับ หลังจากนั้นมาเราค่อยมาผสมมันหมักยีสต์นะครับ ส่วนของผมรุ่นเล็กๆเนี่ย ก็จะใช้ มันหมักยีสต์อยู่ในอัตราส่วน ที่1:1ไปก่อนนะครับ ก็ค่อยๆผสมแบบเจือจางลงนะครับ ส่วนผลกระทบมีไหม ผลกระทบที่มีต่อหมู ก็เท่าที่ผม ทำมาปฏิบัติมาสักระยะหนึ่งนะครับผลกระทบก็คือหมูเราจะทำให้หมูเรานั้นอุจจาระเหลวนะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ท้องเสียเลยทีเดียว ก็นี่ก็คือปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการใช้มันหมักยีสต์ ส่วนผสมก็ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่อาหารเม็ดสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียวนะครับ บางท่าน บางสูตร ผมก็ใช้อาหารที่เป็น โปรตีนสูง มาผสมนะครับก็คือโปรตีน 35% เป็นอาหารฝุ่นนะครับ เพราะว่าปกติแล้วตามธรรมดามันหมักยีสต์ก็ โปรตีนมันจะน้อยนะครับแทนที่จะมีแต่มันหมักยีสต์กับหัวอาหาร แล้วก็ใช้หัวอาหารที่มีโปรตีนสูงหน่อยมาผสม ก็ ลดต้นทุนกันไปนะครับถ้าจะถามว่าลดต้นทุนได้จริงไหม ผมก็ขอตอบว่าลดได้จริงครับ ลดได้จริง แต่ระยะการขุนเราก็จะต้องเพิ่มระยะเวลาขึ้น นะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่า ไม่ทันขาย โตช้า แต่ต้นทุนลดแน่นอน แล้วถามว่าพอมีกำไรไหม ช่วงนี้อย่าถามหากำไรเลยครับถ้าราคาหมูอยู่ที่50กว่าบาทเนี่ย โดยเฉพาะใครที่ ซื้อลูกหมูเนี่ย ถามว่าขาดทุนไหม เอากันง่ายๆพูดกันตรงๆนะครับ คำว่าขาดทุนไหม ผมว่าก็ไม่ขาดนะครับถ้าคนมีลูกหมูเอง นะครับก็จะแค่อยู่ตัวนะฮะจะขาดก็ขาดแรง นะครับ ก็เป็นการยืด ระยะเวลาในการเลี้ยงการขุนไปเพื่อที่จะรอ นะครับ เพื่อที่จะรอ อะไรครับก็รอราคารอสภาวะการทางการตลาดนั่นแหละครับ ก็อย่าไปคิดอะไรมากมายนะครับ ส่วนการใช้ มันหมักยีสต์นั้น ในความเป็นจริง นะครับ ถ้าเราผสมแบบใช้เมนวลแบบที่ผมทำอยู่เนี่ย มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันต้องใช้เครื่องผสมนะครับมันถึงจะเข้าคลุกเคล้าเข้ากันได้ดี สำหรับผมก็ใช้ระบบเมนวล ก็คือใช้แรงงาน ตัวเองเพราะว่าหมูไม่เยอะนะฮะถ้าใครมีหมูเยอะๆก็ ควรที่จะหาซื้อที่ผสมอาหารนะครับ มันจะได้ เข้ากันอย่างสม่ำเสมอถ้าใช้เมนวลอย่างนี้ก็ เราจะทำดีขนาดไหนมันก็คงจะไม่คลุกเคล้าเข้ากันได้ ละเอียดนะครับ มันก็จะทำให้หมูบางตัวถ้ามันเก่ง มันก็จะได้กิน ในส่วนที่ มีโปรตีนสูง คือส่วนผสมที่มีโปรตีนสูงมันก็จะโตกว่าเพื่อนหน่อย ทางแก้ของเราก็คือ กระจัดกระจายนะครับอย่าไปใช้ถังอาหารก็คือเทกับพื้นทำพื้นสะอาดแล้วก็เทลงให้มันกินก็แก้ปัญหาได้นี่แหละครับก็คือการวิเคราะห์เกี่ยวกับ อาหารลดต้นทุนว่าใช้ได้ผลหรือไม่ได้ผล อันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ปฏิบัติมา สักระยะหนึ่ง ซึ่งก็ได้น้ำหนักเฉลี่ยก็จะได้น้อยกว่าที่ใช้อาหาร เม็ดสำเร็จรูปครับแต่ก็ไม่ขาดทุน ซึ่งวันนี้ก็จะไปจับอีกฮะ ก็จะจับอีกก็สูตรก็ ฟังในคลิปก่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์ให้ฟังแต่เพียงแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมแล้วก็กดไลค์กด แชร์ กดติดตามสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ รอเจอกันในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับผม สวัสดีครับ